เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านมือสองราคาประหยัดนะครับ คัดสรรไว้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันทุกวันครับ หลังนี้ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ตัวบ้านมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวาครับ ขายในราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้รวมค่าโอนให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จนะครับ เลขที่โฉนดอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวที่ดินอยู่อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เส้นทางไปเชียงแสนนะครับ เลี้ยวตรงข้ามกับตลาดบ้านเด่นนะครับ แค่ประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวบ้านอยู่ในชุมชนนะครับ ไม่เปี่ยวร้างมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ วิวดีครับ หรือท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนก็เปิดดู จี พี เอส ได้เลยนะครับ จี พี เอส อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ เปิดเข้าไปดูกันได้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ